หวยช่อง60,000นี่มาแล้วบ่ปู
มาแล้ว
500,000มาไปบัดนี้ปู
500,000อีก 2-3 มื้อพุ่นละ
โอ
2 500,000บน
้ โอ้หกแต่ว่า60,000มาแล้วนะปูเนาะงวดวันหนึ่ง 60,000 เท่าเข่าบ่ก็ละเหอบ่แล้วก็ได้
60,000 มาแล้ว ฮะ
งวดวันหนึ่ง60,000เท่าเข่าบ่ปู
งวดบางหนึ่ง60,000เข่าสามตัวบน
ห้ย เข่าสามตัวบนบ่
สามตัว
42
งานก็คือว่า สำหรับผู้ทุนหน่อยก็ ผิดพลาดไปเพราะว่าเขาเน้นล่างเนาะ
โอ้แม่นครับครับ
สำหรับผู้มีทุนเพิ่นก็เอาบนล่างเพิ่นก็ได้สามตัวตัว
โอ
เลขประมูลซ่อง60,000เพิ่นให้มา2กับ4มาหนึ่งตัว
้ ครับ
เพิ่นเกาะมาให้46 ก็
ครับ
รวมแล้วมันก็ออก642เนาะ
ครับผม
ก็ได้สามตัวไปสำหรับคนมีทุน คนมี เขาเรียกว่ามีกำลัง
ครับ
คนบ่มีกำลังบ่มีทุนเขาก็ มองผ่านๆไปสักก่อนต่อตามที่เขาชอบกันละ
ครับผมเอาง่ายว่าซื้อแต่ล่างไม่ได้ซื้อบนวันต่อไป
กันคนทุนหน่อยคนเก่าตารางเพราะว่าอาจารย์เน้นสูตรของอาจารย์นี่คือ4มันมาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
สายออกกำลังกาย4บน4ล่างยังได้ก็ได้0 บน0 ล่างยังได้ก็ได้อย่างที่น่า
ครับผม อืม
มันก็ค่อนข้างที่จับยากก็เลขมานำกันสูตรพิจิตความรวยกับ0เก่าก็มานำกัน
ครับ
เดินดีสูตรพิจิตความรวยกับ0กับเก่าก็มาทั้งสองตัวล่าง
ครับ
สูตรพิจิตความรวยก็มา บนล่างบนล่างบนล่างแล้วก็มา บนบาดนี้งวดเมื่อกี้ก็มาล่างล่างงวดที่มานี่อาจที่มาบนล่างกับบัตสูตรพิจิตความรวย
ครับผม ครับผม
ก็เดินดีเดินดีแต่ว่าก็ เลขซ่อง60,000เพิ่นให้มางวดนี้ก็ อ้อก็เพิ่นให้เป็นเลขวิ่งมาเป็นงวดแรกคือเพิ่นบอกให้วิ่ง
โอ้เพิ่นเน้นวิ่งมาเลยบ่ปู
เล่นวิ่งมาเลยงวดแรกเพราะว่าทุกที่เพิ่นสิให้สองตัวมาหนึ่งตัว
ป้าโต ครับ
หรือไม่ก็มาด้วยกันและจับใส่กันเองเนาะ บัตรงวดนี้ เพิ่นก็เจาะมาให้เรียบร้อย
ครับผม
ซ่อง60,000วิ่งล่าง7เม็ดเดียว
วิ่งล่าง 7 เม็ดเดียว
วิ่งล่าง 7 วิ่งล่าง7เม็ดเดียวเพิ่นให้มา6กับ7ไม่ต้องกลับ
6กับ7นี่จับคู่กันว่าปู
เพิ่นให้มา 6 7เพิ่นจับคู่ให้6 7ไม่ต้องกลับแต่ว่าอันสายลูดสายวิ่งสายออกกำลังกายก็6กับ7มาตัวหนึ่ง
โอ
เพิ่น้ไม่ต้องกลับแต่อาจารย์ก็กลับให้7 6ไม่ต้องประมาท
ครับผม
ตอนนี้สำหรับผู้ทุนหน่อยก็เอาทั้งสี่ก็เอา6 7แล้วก็7 6ไว้แต่ว่าสำหรับผู้มีทุนเนาะมีกำลังก็เอาแบบงวดเมื่อกี้อาจารย์สิจับให้เอาหลักร้อยใส่ให้ คือเพิ่นมา6 7หลักร้อยอาจารย์มันสิมี2กับ7 2กับ7 2ตัวหลักร้อยขันมาจับใส่ชุดประมูล 60,000 สำหรับผู้ทุนหลายนะ
ครับ
ก็จึงได้อยู่2ชุดก็คือ267 767ก็มีซ้ำนั้น
อืม
สำหรับผู้เสียไปบนนะแต่ว่าเป็นเลขล่างเลขประมูลล่างซองล่าง 60,000 เน้นที่เลขล่าง สำหรับผู้ทุนหน่อยกะเม็ดเดียวไม่ต้องกลับคือ67ของเพิ่น
ครับ
แล้วก็สายออกกำลังกายสายวิ่งสายลูดเพิ่นฟันมาให้เลย7เม็ดเดียว
อืม
วิ่ง7เม็ดเดียวล่าง อีก 2-3 มือซ่องเลขประมูล500,000บนกะสิมา
ครับ
กะเป็นแนวทางผู้ใดชื่นชอบกะไปเบิ่งสลากกินแบ่ง รัฐบาลไว้สัก ใบสองใบเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ก็มีแนวทางไอ้ สำนันละก็งวดที่แล้วก็ไปบนก็ออก3ตัวเลยออก 642เลย
ครับผม บอกว่าผมอยากได้สูตรพิเศษความรวยน้ำโยอาจารย์มาเปรียบเทียบกันไหม
สูตรพิชิตความรวยงวดนี้ ตำแหน่งที่มาไม่เคยพลาด2-3 ปีก็อยู่ที่เลข3 ตำแหน่งที่มาอยู่ที่เลข 3 3รอง2ก็คือ3กับ2มาตัวหนึ่งแต่ว่า
เดี๋ยว ขออนุญาตเขียนที่เบิดอาจารย์ ครับ
ตำแหน่งที่ไม่เคยพลาดบนล่างในสูตรพิชิตความรวยนี่คือสูตรบนล่าง
ครับผมสูตรพิชิตความรวยนี่ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง
ไปบนไปล่าง
ครับ
งวดนี้งวดที่แล้วออกล่างล่างงวดตอนออกบนล่างงวดตอนออกบนล่าง งวดตอนออกบนบน
ครับ
บัดมางวดล่าสุดตอนสิงวดเมื่อกี้นี่กะบนล่าง
ครับ
บัดมางวดเมื่อกี้นี่ล่าสุดออกล่างล่าง
อืม
แต่ว่างวดนี้คาดว่าสิบนล่าง ก็คือ3รอง2
ครับ
จับใช้สุดมันสิมี6กับ7ก็มี6 2 6 3 7 2 7 3เน้นไปที่ตัวส้นของอาจารย์คือ73เม็ดเดียว73เม็ดเดียวตัวส้นของอาจารย์
ครับ ครับผม
62ติดดับ63ติดดับนี่อีกสูตรหนึ่งแต่ว่าก็ เด่น 60% คือ63แต่ว่าเด่นสุดๆคือ72กับ73นั่นคือสูตรพิชิตความรวย
ครับผม ครับผม
บนล่างเนาะ
ครับผม
ครับ
663กับ 62ติดดับบ่อาจารย์
พิจารณา 62ติดดับตรงเลขกากบาท12ทิศของอาจารย์63นี่เป็นเลข เลี่ยงลอยมาไล่ติดดับเลี่ยงลอยมาไล่
ชุดสามตัวอาจารย์มีบ่งวันนี้อาจารย์
แต่ ว่าเลี่ยงลอยมาไล่นี่
เอาร้อยมาไล่ที
เข้ามา 56 เรียงร้อยมาไล่เขาดับมาหาหกงวดแล้ว ก็มีพลาดได้สักงวดสองงวด
ครับผม
แต่ว่ากันที่เอาก็คือ63 62 63ก็สี่คู่บ่จำเป็นต้องตัดก็ได้คันที่ตัดก็สำหรับผู้ทุนใหม่ก็เลือกเอาตัวเด่นๆติดเลข7แต่ว่าเลขพิชิตความรวยมี6กับ7จับใส่2กับ3วิน3ตัวบนเลขพิชิตความรวยจับวิ่นกัน3ตัวได้2
ครับผม
3 6 2 3 7
236 เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อ
2 6 7เอาจับวิ่นให้เลขพิชิตความรวยจับ2
เดี๋ยว 236เนาะ
3 6
แล้วก็
2 3 7
237
นี่คือตัวตรงเลยเนี่ย
ครับผม
แล้วก็267
267 267 นี่เป็นตัวโต๊ด
แล้วก็ 3แล้วก็267แล้วก็673
673ครับ
มีสำนันนี่คือเต็งโต๊ด สูตรพิชิตความรวย เฉพาะบนนะเต็งโต๊ดเฉพาะบน
ครับผม เฉพาะบน ครับผม
แต่ว่าสองตัวบนล่างสูตรพิชิตความรวยมันสิได้62 63 72 73
ครับผม
แต่ว่าในสูตรหลักสิบหลักหน่วย ของอาจารย์คือข้างบนเอา7ไว้ท้าย
ครับ
ข้างบนเอา7ไว้ท้ายเอา6หลักสิบ
ครับ
เข้าใจเนาะก็คือ62 63 แล้วก็27
ครับผม
37จังซี่นะ
เข้าใจครับ
กะเด่นเด่นมีซ้ำนั่นเด่นเด่นมีซ้ำนั่น
โอ้ที่มีเด่นๆมีซ้ำนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แสดงว่าเลข7นี่ อาจสิมาบนมาลางขันมาบนมาลางเขากะเน้นไปที่37ก็ได้เม็ดเดียวเนาะ
ครับผม
ก็ ประมาณนั้นอ่ะ ก็พิจารณาเอาเด้อเป็นแค่แนวทางตามเลขกำลังวัน
ครับผมครับครับ ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับ
ขอให้รวยๆทุกคน ขอให้เรื่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับผม
ร่างกายแข็งแรง จริงๆเด้อเจริญพรครับ
สาธุ
ครับพี่น้องก็ เตรียมสมุดประกาศจดไว้นะครับเด้อเลขปู45เพิ่นก็ปล่อย มาแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาก็ มาเบิ่งมาชมกัน เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ พงผู้รวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้มาชมกันนะครับส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็ วิ่ง7นะครับ วิ่ง7 7กับ6อาจสิมานำกันเพิ่นก็เน้น ส่วน เลขเน้นมันก็เน้น76นะครับ67นะครับ67กับ76สองตัว ส่วน3ตัวนั่นก็มี2 6 7 7 6 7นะครับ ครับพี่น้องก็ ไปเสี่ยงไปฝันมั้งครับ ขอให้พี่น้อง ลำลำเรื่อยๆทุกท่านทุกคนพี่น้อง FC ก็ได้ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ครับ เลขปู45นะครับเด้อ พงผู้รวยกราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ พอได้ค่าน้ำมันไปหาคลิปฝากพี่น้อง FC ครับ พอได้ค่าน้ำมันไปนะครับเด้อ ท่านเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ในต่อไป ครับ ครับพี่น้องก็ อย่าลืมนะครับเด้อ เตรียมสมุดปากกาไว้ จดเอา ไปเสี่ยงไปฝันบ้างครับ พงพารวยก็ดีใจภูมิใจที่พี่น้องเข้ามาติดตาม เอามาเบิ่งมาชมช่องทางช่องนะครับ ก็สิพยายามหาคลิปใหม่ๆดีๆฝากพี่น้อง FC หลายท่านหลายคนนะครับที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมครับ แต่บางครั้งก็บ่ค่อยได้ลงคลิปหลายแล้วครับลงน้อยๆมื้อละ2คลิป3คลิปไปนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ขอให้พี่น้อง มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตา ให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อ ให้ได้โชคได้ลาภนำกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ